พามาดูสร้อยข้อมืออีกเส้นที่ขายดีอันดับต้นๆของร้านสำหรับคุณผู้ชายที่ออกงานสังสรรค์หรืองานทางการบ่อยๆ เส้นนี้เหมาะมากๆค่ะ กับสร้อยข้อมือเลสเพชรมังกร เริ่มจากจุดสำคัญค่ะที่ทำให้เส้นนี้ขายดีตลอดกาลคือตรงนี้เลยค่ะ มังกรคู่ที่เราสลักกันไว้ตรงกลางเรือน สลักลายกันอย่างพิถีพิถันค่ะ สังเกตได้จากตัวมังกรนะคะ ลายของเขาจะชัดเจนมากๆค่ะ ซึ่งลายมังกรนี้นะคะยังสื่อถึงความยิ่งใหญ่ร่ำรวยมีอำนาจบารมี เป็นดีไซน์ที่ให้ทั้งความเท่แล้วก็ดูมีภูมิฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะมากๆกับการใส่ในวันสำคัญอย่างการออกไปพบปะผู้คน หรือว่าคุยงานด้านธุรกิจค่ะ เพิ่มความหรูหราและเป็นที่น่าจับตามองด้วยเพชรสวิตที่เราฝังกันมาที่กรอบล้อมมังกรไว้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเพชรที่เรานำมาประดับนะคะ จะเป็นเพชรสวิตเกรดคุณภาพ น้ำสวยขาวใสแล้วก็เล่นประกายไฟดีที่สุดค่ะ ฝังกันมาแบบจับขอบค่ะ ดังนั้นเขาจะให้ในเรื่องของความแน่นหนา มั่นใจในเรื่องของการใช้งานได้เลยค่ะ ไม่หลุดง่ายแน่นอน ด้านตัวสายก็เท่ไม่แพ้กันค่ะ เป็นดีไซน์ของสายโรเล็กซึ่งถือเป็นดีไซน์ที่ยอดฮิตมากๆค่ะ ไฮไลท์ที่ทำให้ตัวสายเขามีความเท่แล้วก็ดูสุขุมนะคะ คือการที่เราขัดเงาสลับกับขัดทรายอิตาลีค่ะ เป็นดีไซน์ที่ใส่ได้ทั้งชุดทางการ แล้วก็ชุดในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ เรียกได้ว่าหนึ่งเส้นแต่เข้ากับหลายๆลุคเลยค่ะ เส้นนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับตะของานจิวเวลรี่ตาปั๊ม สิบแปด เค สวมใส่ได้ด้วยตัวเองสะดวกสบายสุดๆค่ะ ด้านตัวเรือนเราจะขึ้นด้วยทองเหลืองและชุบด้วยทองแท้ ใส่ได้นานไม่ลอกไม่ดำง่ายค่ะ สินค้าที่เรานำมารีวิววันนี้ค่ะ จะเป็นสินค้าจริงที่เราส่งให้กับคุณลูกค้า ตัวสินค้าก็จะเป็นแบบเดียวกับในคลิปเลยนะคะ นอกจากนี้ซื้อกับเราหนึ่งครั้งเราดูแลด้านการรับล้างสินค้าให้ตลอดการใช้งาน สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแนะนำสินค้าของพูนทรัพย์ชิ้นไหนอีก รอชมกันด้วยนะคะ หากอยากชมสินค้าจริง สามารถแวะเข้ามาได้ที่หน้าร้าน หน้าร้านตั้งอยู่ห้างพันทิพย์บางกะปิ ขึ้นลิฟต์มาชั้น สาม ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ หรือสนใจสินค้าชิ้นไหนสามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ inbox หน้าเพจ หรือพิมพ์แอดพูนทรัพย์จิวเวลรี่ตามนี้ที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ พูนทรัพย์ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย